เฮ้ยป๊าแอบซ่อนมาอีกแล้วเหรอ อันนี้เซิร์ฟสเก็ตตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ยป๊า
เอาซื้อมาอีกแล้วดูสินะเต็มไปหมดแล้วไม่มีชั้นจะวางแล้ว ซื้อมาอยู่ได้ไปรษณีย์มาส่งทุกวันจะยังไง
เออคือมัน
ไม่ต้องมาทำปากแจ๊บๆเลยดูซิว่าครั้งนี้จะแก้ตัวว่ายังไง
เอาแม่ นั่นมันใช่เซิร์ฟสเก็ตที่ไหนกันเล่าแม่ดูดีๆสิ อันนั้นน่ะมันเป็นกระต่ายขูดมะพร้าว
แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
นี่ป๊าป๊าเขาอยากทำกะทิสดๆให้แม่กินเลยนะจะบอกให้พระโถพูดเนี้ยสงสารป้าจัง
อ้าวเหรอลูกแหมน่ารักนะเนี่ย
เออใช่ไงก็จะทำให้กินไงเห็นบอกอยากกินไม่หรอ โอ้โหบ่นตลอดเลยเราอ่ะ
ป๊าป๊า
กูว่าแล้ว มีมาดักด้วย
แม่แนน
ว่าไงลูก
แม่แนนสงสัยป๊าป๊าซื้อที่ขูดมะพร้าวมาอีกแล้วนะเนี่ย
ฮะนี่มันไม่ใช่ที่ขูดมะพร้าวแล้วแหละ ครั้งที่แล้วบอกว่าซื้อที่ขูดมะพร้าวซื้อมาทีละ2 อันเลยหรือยังไงดูซิครั้งนี้จะซื้ออะไรมาอีก
เออคือ
อ๋อแม่ครับอันนั้นไม่ใช่ที่ขูดมะพร้าวหรอกครับแม่ นั่นมันคือโต๊ะรีดผ้าครับแม่ รู้สึกสงสารป๊าป๊าจังเลยรีดผ้าให้แม่จนปวดหลังและแอต้องมาโดนไหว้ ไปแล้ว
ใช่แล้วแม่มันคือโต๊ะรีดผ้าไงตัวเก่าขาไม่ค่อยดีแล้วรีดไม่เรียบด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวรีดให้เรียบจนกลีบเลยเออ
โอเคแล้วไปงั้นเดี๋ยวไปวางตรงนู้นให้นะ
ป๊าลืมอะไรไปหรือเปล่า
Oh yes, Daddy.
แม่แนน แม่แนนเมื่อกี้เราไปเล่นเซิร์ฟมาแล้วมันดูรู้เลย ว่าเนี้ยมันไม่ใช่กระต่ายขูดมะพร้าวแน่นอน และเนี้ย มันก็ไม่ใช่ที่รีดผ้านะ
นี่โกหกแม่ถึง2 ครั้งเลยเหรอเนี่ย ไหนไหนป๊าป๊าอยู่ไหน
บ่ะแม่เดี๋ยวเราพาไป งานเนี้ยป๊าป๊า เละแน่ แม่แม่จะไปไหนอะ
อะไรเที่ยวไป
แม่ แม่แม่ แม่แม่แม่ นี่ไงแม่
เออรู้แล้วนะที่ซื้อมาเนี่ยมันไม่ใช่กระต่ายขูดมะพร้าวและมันก็ไม่ใช่ที่รีดผ้าด้วยดูสิครั้งนี้จะบอกแม่ว่ายังไง
อ๋อจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกนี่ มันคือที่นั่งซักผ้าไง เนี่ยมันปวดหลังมีนี่ช่วยได้เยอะเลยนี่กะละมังที่5แล้วนะเดี๋ยวขยี้กางเกงในแม่เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
เอ้ามันเป็นที่นั่งซักผ้าหรอกเหรอเหนื่อยน่าดูเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้นะ
มันเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย
เกือบไปแล้ว อุ้ย
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
กูว่าแล้ว
นี่โกหกแม่ถึง2 ครั้งเลยเหรอเนี่ย
ไม่ต้องไปบอกป๊าแล้ว
ขอบใจนะคิว
ขอบคุณครับจะเต็มกระปุกแล้ว Ikq ที่ตกลงกันไว้จำได้เปล่าโอเคเดี๋ยวแบ่งกันคนละ50เจ๋ง ไป แม่แนนแม่แนนนะแต่มันคิดดูแล้วอันนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่กระต่ายขูดมะพร้าว
ก็ใช่ไงเลบอนก็พ่อเขาก็บอกเราแล้วว่ามันคือที่นั่งซักผ้า
งั้นแม่ดูนี่สิ นี่ไงแม่แนนแต่มันดูแล้วอ่ะมันใช่เลยแม่
เฮ้ยนี่มันใช่เลยเนี่ย
แกะไปเลยแม่จะได้จบๆกันไป
ถึงกับนมพุ่งเลยใช่ไหมดูสิครั้งนี้จะแก้ตัวว่ายังไง
คือมัน
ไม่ต้องมาทำปากแจ๊บๆเลยมาแกะเลยมา ช้าจังมานี่สิเดี๋ยวแกะเอง ช้าจังเลยเอ้า นี่มันที่รีดผ้านี่
ใช่ไงก็บอกแล้วมันคือที่รีดผ้านี่เนี่ย ชัดไหมแม่ นี่ที่รีดผ้า
มันเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ย
อุ้ยมันคือที่รีดผ้าจริงๆด้วยอ่ะ แม่ทำกับข้าวไว้ไปก่อนนะ
รู้ใช่ไหมว่าลูกช่วยชีวิต
ไม่ต้องมาทำปากแจ๊บๆเลยมาแกะเดี๋ยวนี้เลยมา
งานใหญ่ขนาดนี้ เอาไปเลย1,000ลูกไป
ฮะ1,000
เอาไป1,000
ป๊าป๊า 2,000ป๊าคิดดูถ้าจะไม่ช่วยป๊าค่ารักษาพยาบาลแพงกว่านี้อีกนะ
โอเคหมดแล้วเนื้อตัวมีแค่นี้ทั้งหมด 3,000 โอเคนะ
เอาไป1,000พี่คิวได้มา 3,000 นะแล้วแบ่งในบน 1,000 น่ะมันจะเท่ากันได้ไงแล้ว
ก็อีก1,000อะของแม่ไงอะ
แจ๋ว
ไป
ไปกันไม่แน่นี่แผนสูงบ้าเออใช่ใช่